เพลาเส้นนี้นะฮะลูกค้าบอกว่าซีลรั่วบ่อยนะครับ ซึ่งเราถอดเพลามาเช็คแล้วเนี่ยเพลาก็เป็นปกตินะครับเพลาไม่ได้คด ทั้งสองข้างนะครับ เพลาไม่มีอาการคด ทีนี้ เรามาไล่กันดูว่าเพราะเหตุใดทำไมถึงซีลรั่วบ่อยนะครับข้างเนี้ย ซีลเขารั่วบ่อยมากเลยเขาแก้แล้วแก้อีกก็แก้ไม่หายซึ่งพอซีลรั่วบ่อยเนี่ยจระบีมันก็จะเข้าไปเปิดปะเบรกอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ดีมันทำให้ผ้าเบรกเสียแล้วก็เบรกไม่ค่อยอยู่นะครับ เรามาสำรวจก็จะเจอเกี่ยวกับเรื่องลูกปืนมากกว่า ตอนนี้เราก็ชั่งใจไปที่ลูกปืนว่าเออลูกปืนมันหลวมจัดนะครับเพราะว่า ปืนคู่เนี้ยเขาจะหลวมเยอะมากเลย หลวมจัดเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนลูกปืนไปให้ใหม่ แล้วก็ล้างอัดจระบีใหม่ประกอบไปให้ใหม่แล้วก็จะลองดูว่าสักสิบวันนะครับว่ามันจะรั่วไหม นะฮะลูกปืนจะหลวมมากนะครับเห็นไหมครับคอนเยอะมาก ถ้าลูกปืนหลวมเนี่ยนะฮะก็ทำให้ซีลรั่วไวได้ ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าถ้าลูกปืนมันหลวมเนี่ยมันโยกจัดนะครับ ในการโยกของมันมันโยกเยอะจัดเลยมันก็ทำให้ซีลรั่วไวได้นะครับเนี่ยฮะดูนะ หลวมจัดนะครับ อ่ะโอเคคันนี้ก็ เดี๋ยวเรา ประกอบให้ใหม่นะครับแล้วลองใช้ดูใหม่ซึ่งถ้าเพลา ลูกค้าท่านใดถ้าเพลาสงสัยว่าเพลาคดเพลางอเพลาแอ่นเพลาร้าวแล้วก็สาเหตุที่มันมีสาเหตุแบบซีลรั่วบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองเอามาเช็คได้นะครับ เราสามารถที่จะเช็คให้ได้ ก็เล่นบิวกันใหม่ได้แล้วก็เรื่องซีล ตัวเนี้ยบ่าซีลเนี่ยก็ยังสวยเพราะว่าเราลองเอาซีลใหม่ใส่เข้าไปแล้วบ่าซีลยังเรียบอยู่ยังไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเพื่อไม่ให้คาใจนะฮะเราก็ต้องถอดเพลาออกมาดิ่งดูเลยนะครับลองเช็คศูนย์ดูว่าเพลายังเที่ยงตรงไหมเมื่อเราเช็คแล้วทุกอย่างเป็นปกติเราก็จะได้สบายใจด้วยครับว่าเออเพลาเรามันเป็นปกตินะมันไม่ได้คดได้งอได้แอ่นอะไร ดังนั้นก็เดี๋ยวเราเปลี่ยน ลูกปืนให้ใหม่แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่นะครับผ้าเบรกมันอันนี้ลูกค้าบอกให้เปลี่ยนใหม่เลยเพราะว่าผ้าเบรกมันเก่าแล้วแล้วก็มันโดนจระบีจน เสียหายนะครับเดี๋ยวมันจะล่อนนะครับ ถ้าเราใช้แบบนี้มันจะล่อนได้ ดูแลกันใหม่ครับไม่ไม่เป็นไร ฝั่งข้างนี้ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเราเช็คลูกปืน ให้ ยังสวยอยู่ ก็ถ้าเช็คลูกปืนแล้วโอเคก็ประกอบเลยก็จบนะครับ สำหรับเพลาลอยนะครับถ้าเวลาเราใช้งานนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะหนึ่งคือ ล้างอัดจระบีทุกๆประมาณ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน กิโลนะฮะพยายามล้างอัดจระบี แล้วก็เวลาเราใช้รถนะครับ เวลาเราใช้รถเนี่ยเราควร นะคนขับหรือว่าเจ้าของรถนะครับ ควร กรวดน็อตล้อ ขันกรวดน็อตล้อ เพราะน็อตล้อประเภทนี้เขาจะเสียบมาจากทางด้านหลัง แล้วเขาจะมีจำปาบานไว้นิดนึง คือใช้วิธีการตอกอัดลงไป แล้วก็แกนน็อตตัวนี้แค่ประมาณ สิบสี่ มิลเนี่ย ซึ่งเขามีโอกาสคลายได้ หรือมีโอกาสขาดได้ก็มีนะครับ หรือเขาจะมีโอกาสหลวมได้ก็มี อย่างเช่นตัวเนี้ยมันแค่เสียบน็อตลงไปแล้วก็ตอกลงไปให้น็อตมันไปจมอยู่กับตัว ดุมนะฮะ ดังนั้นเวลาที่เราขันล้อแน่นๆแล้วเนี่ยนะฮะ บางทีรถวิ่งหนักๆเนี่ย คือรถที่ใช้งานหนักเนี่ยมีโอกาสน็อตล้อคลาย ดังนั้นถ้าเจ้าของรถเนี่ยที่ใช้รถแบบเพลาลอยเนี่ยควรกรวดน็อตล้อ และน็อตเพลาข้างก็สำคัญเหมือนกัน ก็คอยกรวดด้วยนะครับ การกรวดเนี่ยหรือว่าการ การขันเข้าไปอีกคือกรวดว่ามันแน่นหรือไม่แน่นเนี่ยนะครับ ถ้าเราขันแล้วมันแน่น ก็คือปกติก็ไม่ต้องขืนเข้าไปก็ได้นะครับ ถ้าขันแล้วมันแน่น ไม่ต้องขืนเข้าไปก็ได้ หรือจะขืนเข้าไปนิดหน่อยก็ได้นะครับ เพื่อให้เช็คดูว่ามันแน่น แต่ถ้าตัวไหนขันแล้วรู้สึกว่าเออมันหลวมอย่างเงี้ย อ่า มันเกิดมีอาการคลายมาตัวใดตัวหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นน็อตล้อหรือน็อตเพลาข้าง ถ้ามันคลาย เราก็กวดมันเข้าไป แทนที่ว่าตัวเนี้ย มันคลายแล้ว แล้วเราไม่ได้กรวด ตัวอื่นเดี๋ยวมันก็คลายไปเรื่อยครับ มันก็ผ่านเสียหายไปเรื่อย อย่างเช่นน็อตล้อเนี่ยตัวนี้มันคลาย ไอ้ห้าตัวมันก็เริ่มทำงานหนัก เดี๋ยวมันก็มีตัวใดตัวหนึ่งคลายมาอีก สุดท้ายเราก็วิ่งจนน็อตล้อขาด นะฮะ หรือถ้าเพลาข้าง ถ้ามันคลาย น็อตล้อเพลาข้าง ไอ้น็อตเพลาข้าง ถ้ามันคลาย เราเจอมันซะก่อน แล้วก็ขันกวดมันเข้าไปก่อน นะฮะ ขันกวดเข้าไปใหม่ แทนที่ว่าตัวอื่นจะคลายต่อ มันก็ไม่คลายแล้ว เพราะตัวนี้มันแน่น เวลากวดน็อตล้อเนี่ยใช้เวลาไม่นาน กวดน็อตเพลาข้างใช้เวลาไม่นาน แต่เวลาซ่อมนาน และมีราคา นะครับ ดังนั้นเวลากรวดน็อตล้อกับกรวดน็อตเพลาข้างเนี่ย มันใช้เวลาไม่นานนะฮะ จะบอกให้คือมันไม่เสียเวลาท่านเยอะหรอก แต่ถ้าถ้าเกิดว่าท่านไม่คอยกวดเลย ไม่คอยตรวจตาเลยเนี่ยนะฮะ หรือว่าเราไม่คอยที่จะปรับแต่งเนี่ยนะฮะ บางครั้งมันจะทำให้ท่านเสียเงินเยอะนะครับ อ่ะ วันนี้เราก็มา ดูเสื้อเพลาหรือว่าซ่อมเสื้อเพลาให้กับลูกค้านะครับ ลูกบ่าลูกปืนก็มีสึกนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังใช้ได้อยู่ ตามที่เราวิเคราะห์แล้วก็บ่าลูกปืนยังใช้ได้นะครับ บ่าซีลยังใช้ได้ทั้งสองข้าง เพลาก็เที่ยงตรงไม่คดนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราก็ล้างอัจจารบีให้ใหม่ แล้วก็เอาประกอบไปให้ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนให้นะครับ ก็น่าจะจบ โอเคครับ ถ้าแต่ถ้าถอดมาแล้วนะครับ สมมุติว่าเพลาเส้นนี้ถ้าถอดมาแล้ว เกิดมีอาการคดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ถ้ามีอาการคดเนี่ย ผมจะแนะนำว่าให้ดามหนึ่งรอบนะครับ ดามหนึ่งชั้น อย่างเช่นเราจะดามบนก็ได้นะครับ หรือเราจะดามล่างก็ได้ เพราะว่าเสื้อเพลาที่คดเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการที่เราใช้งานแล้วเสื้อเพลามันทนน้ำหนักไม่ไหว พอมันทนน้ำหนักไม่ไหวเนี่ยแสดงว่าเสื้อเพลาเส้นเนี้ยนะฮะ เขารับน้ำหนักไม่ไหวแล้ว เราก็ควรที่จะต้องดามเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับเสื้อเพลาเนี่ย อย่างน้อยๆถ้ามันคดไม่เยอะ เราดามหนึ่งชั้น ดามบนก็จบหรือไม่ก็ดามล่างก็จบง่ายนะครับก็จะแข็งกว่าเดิม แต่ถ้ามองแล้วเฮ้ยมันคดจัดเลยเสื้อเพลามันอ่อนจัดเลยอย่างเงี้ยเราลองกดดูแล้วเสื้อเพลานะฮะมันอ่อนมันอ่อนจัดเลยนะผมก็แนะนำให้ดามบนดามล่างเลยเสื้อเพลาก็จะได้แข็งแรงขึ้นนะครับเพราะว่าเสื้อเพลา แต่ละยี่ห้อเสื้อเพลาแต่ละแบรนด์ นะฮะมีคุณภาพบางทีไม่เท่ากันนะครับบางตัวเนี่ยกดไปนิดเดียวเนี่ยแอนจน แต่บางตัวเนี่ยนะฮะบางยี่ห้อเนี่ยกดลงไปเนี่ยโอ้โหเสื้อเพลาเขาแข็งมากก็มีนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าของใครแข็ง ของใครอ่อนนะฮะถามเราได้เพราะว่าเรากดดัดเพลาให้กับลูกค้าเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยเสื้อเพลายี่ห้อนี้โอ้โหมันแข็งมากเลยกดเข้าไปตั้ง หลายปอนด์แล้วมันยังไม่ค่อยอยากจะแอนเลยแต่บางยี่ห้อเนี่ยคือกดไปปุ๊บนี่โอ้โหอ่อนลงไปเลยครับดังนั้นเสื้อเพลามันก็มีแข็งกับไม่แข็งก็มีนะครับเสื้อเพลาไม่ใช่ว่าเรามองว่ามันเป็นแค่ เหล็กเสื้อเพลาอย่างเดียวเหล็กเสื้อเพลามันก็มีคุณภาพต่างกันแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เราทำให้รถหนึ่งคันคันนี้ครับ รีโวครับ สามารถเช็คได้นะครับเพลามีปัญหาก็ปรึกษาเราได้อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ